ระหว่างรอรวมพลผมไปฉี่ก่อนละผมยืนคาอยู่ศาลาเนี่ย
ทางฝั่งไหนวะ
อ้าวใครเป็นไร
ช่วยก่อนช่วยก่อน
อ้าวไม่ทัน ทำไมผมเข้ามาแล้วคุณ มานอน
สร้างที่นอนให้ผมใหม่หน่อยในนี้อ่ะ
แมนมันตายยัง
โอ้ย
ตายแล้วนี่หว่า
แป๊บหนึ่งผมไม่มีผ้า
โอ้โหบอกแล้ว ได้สองคนโดต้องไม่เชื่อมือพี่
ไม่เชื่อมือพี่
ใครยิงวะเมื่อกี้
ผมกลัวว่าพี่จะล้ม
เดี๋ยวทำไมนัดคุณถึงมาล้มอยู่เนี่ยครับ
มีคนยิงมาเหรอ
มีคนยิงมา
พี่แมนได้อะไรมั่ง
ฮะจากไหนอะ
ไม่รู้นะเมื่อกี้ยืนอยู่ดีๆก็มีคนยิงอ่ะ
แมนได้อะไรมั่ง
เห็นกระสุนมันมาจากแสงมันมาจากทางด้
ต้องเดินปะ
ฮะ
านภูเขา
พี่ได้
บ้านภูเขาอ่ะ
นี้มา เก็บสองครับเก็บสอง
เอามัน
ตัดหญ้าเก็บต่อ
พี่คิด พี่นึกว่าต้องจะขึ้นไปชาร์จมันนะเมื่อกี้
ผมมีแต่ ไอ้นี่ แต่จอบขุดดิน
อ้าว
กระโดดขึ้นไป จะจามมันนั่นแหละ มันร่วงต่อหน้าต่อตาเลย
คนฆ่าคุณชื่ออะไรครับนัด
งั้น
อ๋อเดี๋ยวคุณเลือดไหลตายคุณไม่เห็นมัน โอ้หมอกเสือกลงอีกพอจะมองหาคน
คาโค500โคเรานี่หว่า
รหัสอะไรวะแม่ต้องวิ่งไปให้อ่ะ กลับบ้านกันตายกลับบ้านกัน
แล้วใช่ไหม
เห็นตัวคนละ
แมนวิ่งอยู่ริมนะ
เรียบร้อย headshot อ่ะนั่นใคร ผมเพิ่งยิงใคร
ยิงไปฝั่งไหนฮะ ฝั่ง
ริมหาดซ้ายมือ
พวกฝั่งโน้นเนี่ยครับ
ใช่ เอามันล้มแล้ว มองที่ผมยิงมองที่ผมยิง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ดินอยู่เลย
ใช่มันกำลังดับดิ้นอยู่ เรียบร้อยหยุดดิ้นแล้ว ผมกำลังไปผมออกไปดูแล้ว
กระโดดกระโดดอยู่แมนกระโดดอยู่แมนกระโดดอยู่
บอมป่ะ
ผมไม่เห็นใครเลย
หายไปละ
ใครกำลังวิ่งไปทางต้นไม้เป็นชีเปลือยเสื้อดำ
เสื้อดำไม่ใช่อ่ะ
กำลังวิ่งไปทางม้ากำลังวิ่งไปทางม้า
ผมกระโดดอยู่
เนี่ยผมกระโดดเนี่ย
ไม่มีใครกระโดดโอเคไอ้นั่นไม่ใช่แล้ว
สุดระยะ <laughs> มองไม่เห็นเลย
เสียมากสุดก็เสียตัว
กระโดดตรงไหนอ่ะ
ตรงบ้านที่เป็นหินอะบ้านชั้นเดียวอะ
โอ้ใครยิงอะไรแถวบ้าน
อ้นเล็กส่องตรงหินหน่อยถ้าอ้นเล็กเห็นแมนกระโดดอะตรงหิน
ผมกำลังว่ายข้ามฝั่งอยู่ผมอยู่ในน้ำ ว่ายไปหาพวกคุณเนี่ย พวกคุณอยู่ไหนเนี่ย
รถอยู่ที่ศพผมใช่ป่ะ
ใครเสื้อเขียวอะใครเสื้อเขียว ขอกระโดดละ
User disconnected from your channel.
อ๋อเห็นคุณอ้นละ ผมอยู่ข้างหลังนะเสื้อสีฟ้า
กระโดด กระโดดอยู่ใช่ไหมบอมให้กระโดดอยู่
เดี๋ยวมันได้เสื้อคุณไปเหรอ
อ้นเล็กข้ามมายัง
อยู่นี่แล้ว
วิ่งตามแมนมา
อยู่บ้านเหรอพี่
แมนจะถึงริมหาดละ หน้าแมนมีกวางตัวหนึ่งหน้าแมนมีกวางตัวหนึ่งเจอละ
นั่นอยู่ไหน เห็นตัว
หน้าแมน
เออ
ไหนนะแมนวิ่งล่อให้แป๊บนึง
เห็นตัว
airdrop ใครเต็มลานกว้างเลย
มันอยู่หลังพุ่มอ้นเล็ก
มันตายละ
อ้นเล็กอย่าเพิ่งยิงมันนะ
ชื่ออะไรฟีนิกซ์หรือเปล่า
เก็บปืนมันก่อนไอ้สัตว์ปืนมันอยู่ไหนอ้นเล็ก
อยู่ที่บอมอยู่ที่บอม
เอามานี่
มันตายละ
เจ็บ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 
เชิญ
อันนี้แหละที่บอมฆ่าเมื่อกี้
โอ้ย เป็นไรไม่ทราบครับว้าวุ่นนะครับเปล่าเปลี่ยวหัวใจ แต่ไม่รักแต่ไม่รัก ไม่มีข้าวกินไม่มีข้าวกินหรือว่ายังไงหรือว่ายังไงเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ผมว่ามันไม่อยู่หน้าจอแล้วมั้ง
เฮ้ยเสียงปืน เฮ้ยเห็นด้านขวาบนไหมขวาบน
เฮ้ยอะไร
คุณอ้นเมื่อกี้อยู่ตรงศพบอมใช่ไหมครับ
โอ้ บางอย่างยิงผมมา
ตรงไหน
กระสุนตก
มีกระโดดอยู่ใช่ไหมครับ
เนี่ยเห็นบ้านนี่หรือเปล่า
กอบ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 
ลูก
ใครอยากได้ของเอา RPG มาลูกเอาอันนี้มาลูกนึง เดียวเลยอยู่เลย
ถอยมายาวๆผมจะลองนี่ถอยไปจากน้ำเดี๋ยวนี้
ไอ้บ้านเหลี่ยมๆวะใช่ไหม
เออ
เสียงอะไรวะ
ระเบิดผมเองลดไปนิดหน่อย
มันเล็กมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ประตูมันเลยเพื่อน
ประตูเลยนะ
ตัว
มากี่ลูกอ่ะ
เดี๋ยวร้อยกว่าเอง
Fire in the hole
มาเช็คบ้านว่าบ้านโดนบอมหรือเปล่า
โอ้
ปลา
ทำไม
อีกสัก
ต้องแห่กันวิ่งไปดูวะ
สองลูก
Fire in the hole ชึก
จัดให้เต็มๆเลย
ไอ้เหี้ย
ยิงมันดิ
<laughs>
เดินเข้าบ้านมาคุณจะปาใส่รอด
ทุบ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 
มันเหี้ยอะไรเนี่ย
แมนลบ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 ลบก่อนลบก่อน
ฮะ เล็กได้ Animal Fat มา700ว่ะ
เออ แม่เจ้า airdrop 4อันอยู่ในนี้
ฟินิกเอ็กเอ็กเอ็ก
โอ้กูได้นี่ไปให้อ้นเล็กไปทำรองเท้า
แม่เจ้า
ผมพลาดอีกแล้ว นี่ไง
ได้ survey ไว้ survey บ้านไว้เดี๋ยวบอกพวกพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป ฐานไม่ต้องต่อเติมแล้วไอ้เหี้ยมันพอแล้วมันสุดๆละตอนเนี้ย ต้องทำฐานเพิ่มฐานเราไม่ต้องทำเพิ่มละ จุด peak แล้วมัน
เห็นครับ
เอาเวลาไปฟาร์มโซเฟอร์แล้วตอนเนี้ย
เออ